หวานกรอบ กิติศักดิ์สือดูดี หรือว่า คนทั่วไปหรือพรรคพวกคนฝูงหรือชาวไร่ด้วยกันเรียกว่าสมอยู่ตำบลดอนมะเกลืออำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี ปีนี้มาทำแตงโมที่นครนายกปลูกแตงโมสายพันธุ์แบล็คแจ็ค ของบริษัท Advance ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ ครั้งนี้ผมลองปลูกก็ถือว่า สายพันธุ์แบล็คแจ็ค ที่ปลูกเนี่ย ก็ตอบโจทย์ปลูกง่าย ต้นกล้าแข็งแรง และก็ การฟื้นตัวการตั้งตัวของต้นแตงดี แตงแบล็คแจ็คมีความต้านทานต่อโรคต่อแมลงได้ดี แล้วก็ติดผลเป็นที่ พอใจเพราะว่า แตงมันเจอปัญหาแล้วติดผลระดับนี้ก็ถือว่าโอเค วันนี้วันตัด สภาพแตงที่ออกมาก็ ถือว่าดีมาก ภาพที่พึงพอใจ แตงลูกใหญ่ เนื้อดี หวาน ก็น่าจะเป็นที่ไว้วางใจของตลาดใหญ่แล้วก็ ผู้บริโภคทั่วไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆชาวไร่ด้วยกัน ถ้าคิดจะลองพันธุ์ใหม่แบล็คแจ็คน่าจะ ไปสู่ความสำเร็จของคนไร่แตงด้วยกันนะครับ อาจจะบางคนอาจจะทำได้ใหญ่กว่าผมก็มี ผมก็ทำได้แค่นี้ผมก็ถือว่าสุดยอดแล้วในการทำแตงดำเพราะที่ว่าทำแตงดำมาผมก็ไม่เคยทำได้ใหญ่ขนาดนี้ นะครับ แล้วก็เรื่องตลาดก็เป็นเรื่องของอนาคตของเขาว่า จะเป็นยังไงแต่ผมทำได้แค่นี้ผมพอใจนะครับคนไร่พึงพอใจแล้ว ที่ผลผลิตออกมาตอบโจทย์ นะครับ หวานกรอบ3โลก